เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
และเมนูเครปนะครับที่ผมบอกไว้ในตอนแรกนะฮะก็คือเมนูเครปขิงนะครับกับสลัดทูน่าครับจะทำยังไงนะครับเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ
เรียนเรียนเข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมันจะดีแค่ไหนเรียนให้รู้ลองดูให้เห็นอยากจะเป็นก็ต้องทำทำทำเมื่อคุณเข้าครัวคุณไม่ต้องกลัวฟืนไฟ ผัดกะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัดไทยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ขั้นตอนแรกนะครับนี่ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตรากบลงไปครับ ตามด้วยนี่ครับเกลือป่นครับ น้ำตาลทรายครับ และเครปขิงของเรานะครับจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้ครับขิงผงตราจิงเจนครับแล้ววันนี้นะครับขิงผงที่เราใช้นะครับก็คือสูตรไม่มีน้ำตาลนะครับของจิงเจนนะครับเราใช้ทั้งหมดนะครับสองซองครับ ขั้นตอนการทำเครปนะครับก็คือพยายามผสมส่วนผสมแห้งเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราค่อยใส่ส่วนผสมที่เป็นส่วนเปียกลงไปครับ โอเคเมื่อส่วนผสมแห้งเข้ากันแล้วเนี่ย นี่ครับไข่ไก่ตราด็อกเตอร์เฮนครับสูตรธรรมชาตินะครับวันนี้เราใช้สามฟองครับ
มันจะดีแค่ไหนเรียนให้รู้ลองดูให้เห็น
จากนั้นนะครับค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันครับ
อยาก ทำเมื่อคุณเข้าครัวคุณไม่ต้องกลัวฟืนไฟ ผัดกะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัดไทยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ที่วันนี้นะครับผมเลือกทำเมนูเครปนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัยรุ่นเมืองไทยนะครับชื่นชอบขนมที่เป็นเครปหรือว่าจะเป็นอาหารที่เป็นเครปอย่างมากเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะนำเสนอครับเมนูที่เป็นเครปเนี่ยที่ผมคิดขึ้นมาเองครับเรียกได้ว่าสูตรเครปของผมเนี่ยนะต้องเป็นที่ถูกใจของวัยรุ่นทุกคนแน่นอนนะครับและที่สำคัญเนี่ยเด็กๆหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องติดใจเช่นกันครับ เมื่อส่วนผสมของเรานะครับเข้ากันแล้วนะครับนี่ครับค่อยๆใส่นมข้นจืดลงไปนะครับ ค่อยๆคนให้เข้ากันครับ
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลง
การที่เราผสมส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมแห้งก่อนเนี่ยเวลาทำเครปออกมานะครับตัวเครปเนี่ยแป้งจะเนียนครับแล้วก็ไม่มีแป้งที่เป็นลูกๆนะฮะถ้าเราผสมส่วนผสมเปียกและแห้งพร้อมกันเนี่ยเวลาคนผสมเนี่ยก็จะยากแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยจะไม่เนียนด้วยครับ
ผัดกะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัดไทยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการทำเครปขิงของเรานี่ครับใส่มาการีนละลายตรามารีน่าลงไปนะครับ แล้วค่อยๆคนครับ การที่ใส่มาการีนตอนท้ายนะครับจะทำให้เครปของเรานะครับมีความชุ่มชื้นครับเวลานำไปทอดลงกระทะเนี่ยฮะตัวเครปจะไม่ติดกระทะครับและที่สำคัญเนี่ยกลิ่นของมาการีนตรามารีน่าเนี่ยหอมน่าทานมากเลยครับ
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมันจะดีแค่ไหน เรียนให้รู้ลองดูให้เห็น อยากจะเป็นก็ต้องทำทำทำเมื่อคุณเข้าครัว คุณไม่
เมื่อคนจนส่วนผสมเนียนได้ที่นะครับก็คือจะรู้ได้ว่าตัวเครปของเราเนี่ยสามารถนำไปทอดได้แล้วครับ โอเคจากนั้นเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าครับเอาละครับแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการทำเครปขิงของเรานะครับก็คือนำเครปของเราเนี่ยส่วนผสมเครปของเราลงในกระทะนะครับแหมขั้นตอนแรกนะครับนี่ไม่ใช่แปรงผมไม่ได้ขโมยใครมานะอันนี้เราเอามาทามาการีนแล้วก็ทาลงกระทะครับ ตัวเครปของเราจะได้ไม่ติดกระทะนะครับนี่ ไม่ต้องทาเยอะมากจากนั้นเนี่ย เราก็ใช้กระบวยนะครับตักส่วนผสมเครป ใส่ลงไปแล้วนะพยายามค่อยๆ เกลี่ยให้เป็นวงกลมนะครับ การทำเครปนะครับสำคัญนะครับอยู่ที่ไฟครับไฟของเราต้องอุณหภูมิพอดีนะครับไม่งั้นเนี่ยพอใส่ส่วนผสมลงไปเนี่ยตัวเครปของเราเนี่ยจะออกมาไม่ดีครับ เอาละครับเมื่อเครปของเรานะครับสุกแล้วนะครับก็จัดลงใส่จานเลยครับ แผ่นแรกนะครับเสร็จสวยงามเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาทำอีกแผ่นหนึ่งครับ
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมันจะดีแค่ไหน เรียนให้รู้ลอง
โอเคครับจากนั้นนะครับก็รอนะครับให้เครปสุกนะครับเราก็จะจัดลงจานครับ โอเคครับเมื่อเครป ของเรานะครับเริ่มสุกแล้วนะฮะก็จัดการจัดลงจานเลยครับ
กะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัด
โอเคครับเมื่อเราได้แป้งเครปที่หน้าตาดูดีของเราอย่างนี้นะครับสองแผ่นเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะจัดการนะครับทำไส้สลัดทูน่ากันดีกว่าครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะมาทำยำสลัดทูน่าครับและพระเอกของเรานะครับก็คือนี่ครับสลัดครีมตรามอลลี่ครับก็ใส่ลงไป โอ้โหกลิ่นสุดยอด original แล้ววันนี้นะครับเราเลือกใช้นี่ครับทูน่าในน้ำแร่นะครับตา ที ซี บี ครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราเลือกใช้แต่ตัวเนื้อนะครับดังนั้นเราจึงเทน้ำออกครับ
เรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมันจะดีแค่ไหนเรียนให้
อันนี้ก็ใส่ลงไป
อยากจะเป็นก็ต้อง
โอ้โหเนื้อชิ้นใหญ่มาก
คุณเข้าครัวคุณไม่ต้องกลัวฟืนไฟ ผัดกะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัดไทยไม่ใช่เรื่องยาก
จากนั้นนะครับก่อนที่เราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับนี่ครับ หอมหัวใหญ่นะครับหั่นเป็นเต๋าชิ้นเล็กๆครับ และนี่ครับพริกฝรั่งสามสีครับ โอเค จากนั้นนะครับค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สูตรนี้เนี่ยเราต้องการให้เนื้อปลาทูน่านะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆครับดังนั้นเนี่ยเราจึงค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันฮะ โอเคครับเมื่อส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะครับก็จะจัดการจัดใส่เครปนะครับ
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับเราก็นำเครปของเรานะครับวางลงจานเสิร์ฟนะครับวันนี้เราจะเสิร์ฟคู่กับสลัดผักนะครับแหมมีผักนานาชนิดทีเดียว นี่แล้วก็จะจัดการ ตักสลัดทูน่าของเรานะครับลงในตัวเครปนะครับ
กะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัดไทยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
โอเคครับ เราก็จัดการใส่ไส้สลัดทูน่าของเรานะครับให้หมดเลยครับที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็ปิดลงมาครับ จะแสดงให้เห็นนะครับว่าเครปของผมเนี่ยอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะฮะสำหรับคุณผู้ชมทุกคน โอเค เมื่อเราใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ทำการปิดนะฮะด้วยใช้เครป
ถ้าคุณอยากเรียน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 เข้าไปไปไปเมื่อคุณได้ลงมือทำมัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับเมนูเครปขิงกับสลัดทูน่านะครับน่าทานทีเดียวใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
จะเป็นก็ต้องทำทำทำเมื่อคุณเข้าครัวคุณไม่ต้องกลัวฟืนไฟ ผัดกะเพราหรือว่าจะทอดไข่ตำน้ำพริกหรือจะทำผัดไทยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป Learning by doing กับยิ่งศักดิ์
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม